ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Fishing Planet Mobile ทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆฟาร์มเงินฟาร์มเลเวลกันที่บ่อ MARON River บ่อเลเวล 63 บอกเลยว่ามีหมายเด็ด สำหรับตกปลา ก่อนอื่นเราก็มาจัดเซตเบ็ดกันก่อน คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน bottom rod เลเวล 63 เบ็ดอยู่ที่ 31 กิโล รอกก็จะเป็นรอกเลเวล 58 test ได้ 31 กิโลเหมือนกัน ต่อมาก็เป็น เอ็น ผมจะใช้เป็น N เบน เลเวล 63 test ได้ 34 กิโล ส่วนสายหน้าจะใช้เป็นไทเทเนียมลีดเดอร์เลเวล 55 test ได้ 37 กิโลกรัม ต่อไปก็จะเป็นกระชังกระชังก็จะเป็นกระชังเลเวล 55 ปากกระชัง 140 กิโล ใส่ปลาได้ 500 กิโล hook ก็จะเป็น braided hook เบอร์ 8 hook ตกปลาดุก catfish เหยื่อก็จะเป็น พวกเหยื่อสด อย่างเช่น เล็กมีนาว ตัวนี้ แล้วก็เล็กคาร์บิด ฮักคาร์บิด ตับไก่ ตับหมู ประมาณนี้ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยเพื่อนๆ ก็จะลงที่จุดเช่าเรือนะครับเพื่อนๆเราจะเอาเรือไปกันเพราะว่ามันมีจุดตกปลา2จุดด้วยกัน จะมีเรือกิจกรรมฮาโลวีนนะ เดี๋ยวตกเสร็จนี่ผมจะไปลอง ทำกิจกรรมฮาโลวีนดูก่อน เดี๋ยวหมดเขตหมดเวลาก่อน จะลงกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละ โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาดุกทั้งนั้นนะครับ มันก็จะกินทุกจุดเนี่ย ตรงที่ผม ชี้ไปเนี่ย เหมือนที่ผมมาร์กไว้ก็จะมี ปลาดุกหางแดง ปลาดุกเหลือง มาดูกันว่าวันนี้จะกินหรือเปล่า มาถึงแล้วก็ ใส่ไปเลย 4 คัน เต็มเต็ม ตีเสร็จแล้วก็รอ ยืนรอ ตามสเต็ป ยืนรอแบบเงียบๆ มาแล้วมาแล้ว ลอกแดง ลอกแดง เสียงดังด้วยดังมาก มาดูกันเพื่อน ว่าเราจะได้ปลาอะไร ไซส์ unique หรือเปล่า ถึงนานมากเลยนะครับเนี่ย ไม่เข้าเลย มาแล้ว มาแล้ว มาดูกัน โอ้โห มาแล้ว unique ตัวแรก ของวันนี้ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ที่ระลึก พูดผิด <laughs> สำเร็จภารกิจ challenge อะไรไม่รู้ เฮ้ย ตัวที่สองต่อมาเลย ดึงแรงเหมือนกัน ดึงแรงมากลอกดังกว่าตัวเมื่อกี้อีก มาดูกัน มันจะเป็น unique เหมือนกันไหม เอาสาวมาสาวมา สาวมา ไม่ยอมเข้านะ นี่เบอร์4หลุดไปแล้วดาวติดๆอยู่เมื่อกี้ โอ้โหเพื่อนๆ unique ติดต่อกัน2ตัว แสดงว่าวันนี้ผมหมานนะเนี่ยหมานมาก แถวบ้านเรียกว่าหากินหมาน เดี๋ยวถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกใช่ที่ระลึก สำหรับจุดนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม มีคนก็ยืนตกกันอยู่ แล้วเราก็จะไปจุดต่อไป ขึ้นเรือไปเลย เราก็จะไปตรง แหลมๆตรงท้ายนู่นนะครับมันจะมีใหญ่ตรงแหลมๆอยู่ที่หนึ่ง ไปกันเลย มาถึงแล้ว ตรงนี้ผมก็ชอบมาตกนะ เพราะว่า มันไม่ได้ตีไก่ ตีใกล้ๆ ตรงนี้ก็มีจุดตกอยู่2จุด จุดนี้ มี unique ตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ unique เหมือนกัน แต่ผมจะตกตรง แหลมๆ มาดูม้ากัน ปลาดุกหางแดง มีโซลูบิมด้วย ก่อนอื่นก็ ตั้งขาตั้งก่อน ลากลงไปในน้ำเลยนะ ลงไปในน้ำนิดๆนึง ลากลงไปเลย แล้วก็จัดไป4คันเหมือนเดิม แบบมันๆ มาแล้วตัวแรกมาดูกัน ลอก ไม่ดังเลยเบามากเบาหวิวเลยตัวนี้เหมือนจะเป็นปลาเล็ก นี่ โอ้โทฟี่โซลูบิม สีสวยดีนะเพื่อนๆดูดิดูลายมันดิลายมันสวยดี เก็บไปก่อน ตัวที่2ดึงแล้ว เดี๋ยวเบ็ด อันนี้ลงก่อน ติดอยู่เมื่อกี้ เบอร์2มาดูกันว่าจะเป็นปลาอะไร ดึงลอกแดงด้วย น่าจะเป็นไซส์โทฟี่ หรือเปล่า หัวโผล่แล้ว โผล่แล้ว อุ้ย18 โลปลาดุกหางแดงปลาดุกน้อย เบอร์1กินอีกแล้ว เพิ่งตีลงไปเมื่อกี้กินอีกแล้ว จัดต่อ ดึงต่อ มาดูว่าจะเป็น อะไรตัวนี้ ลอกแดงเหมือนเดิมแล้วก็ดังนิดนึง เบอร์หนึ่งกินอีกแหละ ที่ลงไปเมื่อกี้ รับรองไม่เหงานะเพื่อนๆมาตกบ่อนี้ ผมก็ชอบมาตกเนี่ยเบอร์สามกินอีก เดี๋ยวพึ่งกินอะไรกันตอนนี้ชอบมากินพร้อมๆกันเอาขึ้นไม่ทันนะ ขอเอาตัวนี้ก่อน โทฟี่ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจุดฟาร์มก็จะมีอยู่2จุดแค่นี้แหละ นี่ผมชอบมาฟาร์ม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ